ดูฝีเท้าก็เข้าท่าดูหน้าก็หล่อเท่ ดูเทคนิครวดเร็วแรงทองสมองเปิดกระสอนมวย ก้าวย่างดังช้างศึก แค่คึกดังช้างหนุ่มสปีดบอลลีลาสาวรุ่มเซลฟี่กันเป็นกลุ่ม ช้างศึก ไทย โอ้โห อิชิอิชิอิใจแบบพลิกดอกงามใหม่ ครอบครัวฟุตบอลไทยก็ก้าวใหม่ไปด้วยกัน อิชิอิชิจะแบบพลิกดอกงามใหม่ครอบครัวฟุตบอลไทยก็ก้าวใหม่ไปด้วยกัน ฉันชักชอบฉันเริ่มเก็บฉันจะเอาดูเข้าตาตาของฉัน ช้างศึก ช้างศึกช้างตกมันไม่ดุดันแต่ปราดเปรียวฉันเริ่มชอบฉันจะเอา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 ชอบและชอบใจชอบความใจไล่ฟ้าเฟี้ยวอยู่คนเดียวเธอว่า อิชิอิชิจะแบบพลิกดอกงามใหม่ครอบครัวฟุตบอลไทยก็ก้าวใหม่ไปด้วยกัน
สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก้าวต่อไปครับก้าวไปต่อไปทีมชาติไทยช้างศึกของเรา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมองไม่เห็นชัดเจน แต่แนวโน้มเนี่ยมันบวกครับ ผมบอกไว้เลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยทีมชาติไทยเรากำลัง ก่อร่างสร้างตัว พักฟื้นนะครับกำลังจะฟื้นจากไข้ กำลังเริ่มต้นใหม่อย่างน่าจับตามอง ขอบพระคุณเพื่อนครับที่มาคอมเมนต์บอกว่าที่ผ่านมาในข้อความนี้น่าสนใจนะท่านคงจะเป็นนักดนตรีนะ ผมเองนอกจากเล่นกีฬาผมก็เล่นดนตรีเหมือนกันนะในช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ย ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย ทีมชาติไทยของเรามันก็เหมือนกับวงป๊อปนะครับวง ร็อกนะครับวงแบนด์ที่เล่นในเครื่องดนตรีแค่ 3-4 ชิ้น เป็นลักษณะพื้นทั่วไป แต่ในระยะนี้นะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ นะครับเริ่มต้น นะครับจากอิชิเมื่อต้นปีด้วย ทีมชาติไทยของเราเริ่มจะเป็นวงออเคสตราครับ เริ่มจะบรรเลงเพลงที่มีอนาคตในระดับ ยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ ตอนนี้มันต้องไปให้สุดครับ เราจะต้องเข้าใจในบทเพลงเหล่านี้ในก้าวย่างของช้างศึกเหล่านี้เนี่ย เราต้องทำความเข้าใจวิธีการจะเข้าใจได้ดีที่สุดคือการเป็นครอบครัวฟุตบอลไทยนี่แหละ ทัศนคติที่บวกยกระดับความคิดขึ้นมานะครับอดทนรอได้ แล้วก็นะครับมองเห็นจุดที่มันเป็นประเด็นจริงๆสำหรับฟุตบอล ไม่เอาเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับ คือพูดง่ายๆรอบกายเรามันมีเรื่องราวมากมายนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าเราจะเอามาไปเป็นประเด็นทั้งหมดเนี่ย มันคงไม่ไหวการก้าวเดินไปข้างหน้ามันคงไปไม่ได้แต่ตอนนี้เรากำลังโฟกัสอะไรครับ โฟกัสที่จะยกระดับทีมครับ โฟกัสตรงนี้ต้องมองตรงไหนครับ ตอนนี้เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปในรอบ 18 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกในทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่า ดังนั้นถ้าเรารับผิดชอบตัวเราเองเนี่ยในฐานะทีมชาติไทยที่เราต้องรับผิดชอบด้วยแหละตอนนี้เราต้องกู้ศักดิ์ศรีแล้วแหละครับ เราจะต้องโฟกัสที่ไหนฮะโฟกัสที่ ranking FIFA International A Match ครับ ตรงนี้ทิ้งไม่ได้เลย ถ้าเราทิ้งตรงนี้เราจะไม่เหลืออะไรเลยนะ นี่ผมบอกตรงนะครับ ถึงเราจะไปเป็นแชมป์อาเซียน เราเป็นแชมป์ซีเกม มันก็แค่เรากล่าวขวัญถึงกันภายในประเทศเพื่อนบ้านเราไม่กี่ประเทศนี่แหละ แต่โดยความเป็นจริงเนื้อในจริงเนี่ย เราจะไม่มีสปอนเซอร์นักเตะเรานะครับ จะไปค้าแข้งที่ไหนเขาก็ไม่ยอมรับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโลกเขาไม่ยอมรับครับ โลกเขายอมรับเรื่องอะไรล่ะครับ บนโลกใบนี้วงการฟุตบอลเขายอมรับเรื่องอันดับโลกครับ ใน FIFA Ranking แล้วสิ่งที่จะนำมาซึ่ง FIFA Ranking มาจากไหนครับ ก็มาจากการแข่งขันที่ปราณีตนะครับ เน้นในช่วง International A Match แล้ว International A Match เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรามีในมือกี่แมตช์ที่เราจะทำได้ภายในปีนี้ หลังจากที่เราไม่ได้เข้าทัวร์นาเมนต์หลัก ต้องกราบขออภัยนะฮะ บางท่านยังไม่รู้จริงๆนะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วเนี่ย ผมขออภัยนะครับ ขอพูดซ้ำหน่อย คือบนโลกใบนี้ทีมทุกทีมบนโลกเนี่ยเขาจะเก็บ ranking FIFA คือจัดอันดับโลกครับ ถ้าเราได้อันดับโลกที่ดีนะ เราจะสามารถมีสิ่งต่อรองมากมายเลยในอนาคตทางการจับฉลากในฟุตบอลรายการต่างๆ สปอนเซอร์ก็จะเข้าครับ นักเตะเราก็จะเพิ่มมูลค่า ทีมชาติเราก็จะมีศักดิ์ศรีนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขานับกันนะครับ มีการชิงแชมป์แห่งชาตินะครับในระดับทวีป การชิงแชมป์โลกคือฟุตบอลโลก ไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย ชิงแชมป์ระดับทวีปก็คือเอเชียนคัพไม่ว่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือรอบคัดเลือก แล้วก็ถ้าเกิดหมดไอ้สองทัวร์นาเมนต์ใหญ่เนี่ยเราในช่วงนอกสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่เนี่ยมันก็จะมี FIFA Day ครับ ก็คือ International A Match ที่ FIFA เขาจัดไว้สำหรับทีมต่างๆ ทั่วโลกในการเก็บคะแนน ranking FIFA ครับ ตัวนี้แหละครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ในมือเนี่ยเหลืออยู่ 4 แมตช์ครับ หลังจากที่เราพลาดกับรัสเซียไป 1 แมตช์เนี่ย คือเขาให้เดือนกันยายนมาวันที่ 2 ถึงวันที่ 10 วันนี้วันที่ 11 เลยเวลาแล้วครับ เลยเวลาของเดือนกันยายนแล้วต่อไปนี้เราเก็บคะแนน ranking FIFA ไม่ได้เขาให้เดือนกันยายนแค่ 2 แมตช์ตอนนี้เราสามารถเก็บคะแนนเมื่อวานนี้ได้ 4.5 คะแนน กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับ 99 ของโลกแล้วครับ ตอนนี้เหนือเรานะครับคืออาร์เมเนีย อยู่ที่อันดับ 97 หรือ 98 ของโลก ranking FIFA เราตอนนี้คือ 1,223.06 คะแนน ในขณะที่อาร์เมเนียเนี่ยอยู่ที่ 1,230 คะแนนครับ เราต้องการคะแนนอีกประมาณ 7 คะแนนเศษเราก็จะสามารถแซงอาร์เมเนียขึ้นไปสู่อันดับที่ 97 หรือ 98 ได้ และทั้งนั้นทั้งนี้ครับ ทีมชาติที่อยู่ข้างบนเราอย่างจีน บาเรนนะครับ ที่ต่างได้รับความพ่ายแพ้มาเนี่ย อันดับเขาก็จะร่วงลงมาเรื่อยๆโอกาสที่เราจะแซงเขาก็มีครับ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วทำไงครับเราจะได้คะแนนอีกเดือนตุลาคมครับ เราเหลืออีก 4 แมตช์นะ ตุลาคมเขาจะให้เราเตะอีก 2 แมตช์เดือนพฤศจิกายนนะครับเขาจะให้เราเตะอีก 2 แมตช์ในการเก็บคะแนนแบบนี้นะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ๆเนี่ยเดือนตุลาคม เขาให้เราเตะในช่วงเวลาวันที่ 7 ถึงวันที่ 15 นะครับทีมชาติไทยเราแล้วก็สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเราก็ได้จัดคิงคัพขึ้นมาพอดีนะครับในการชิงถ้วยคิงคัพ เพื่อการนี้แหละครับ ผมพูดคำว่าฟุตบอลอุ่นเครื่องหรือฟุตบอลกระชับมิตรเนี่ยผมไม่พูดครับ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องบิดเบือนทั้งสิ้นนะ จะไปอุ่นเครื่องไปกระชับมิตรเพื่ออะไรล่ะครับ นะครับสำหรับผมนะสายตาผมนะทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงหลั่นล้าอะไรเลยนะครับ ผมพูดไปแล้วครับเมื่อปี 1992 ถึงปี 2000 เนี่ยอันดับโลกเราอยู่ที่อันดับที่ 60 50 นะครับเราอยู่ top 40 top 50 ครับ ตอนนี้เราร่วงลงมาอันดับ100เนี่ยแย่กว่าเดิมเป็น 50 อันดับนะ ตอนนี้เราต้องขึ้นไปที่เดิมครับถ้าเราจะไปฟุตบอลโลกนะครับตัวนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราขึ้นไปในระดับที่ top 50 ได้เนี่ย เราจะขึ้นไปติดอยู่ในอันดับประมาณ top 10 ของเอเชีย ตอนนี้เขาเอา 8.5 ทีมไปบอลโลกโอกาสที่เราจะไปไม่ต้องลุ้นมากครับ และตอนนั้นค่าตัวนักเตะเราจะดีขึ้นนักเตะเราจะได้ไปค้าแข่งอยู่ยุโรปมากขึ้น แล้วก็ทีมชาติไทยเราเองเนี่ยจะมีศักดิ์ศรีมากขึ้น แล้วนะครับวงการฟุตบอลไทยจะเจริญขึ้นแน่นอนแล้วก็บรรยากาศฟุตบอลไทยจะดีมากๆแต่การจะขึ้นไปอยู่สู่ระดับสูงได้เนี่ยจิตใจเราต้องกว้างขวางครับ เราต้องเป็นหัวใจนักกีฬานะเราต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลให้ได้เข้าใจในระบบเกมให้ได้ นะครับเรื่องนี้มันละเอียดคุยกันอีกยาวครับ ดังนั้นนะครับ การแข่งขัน ในช่วงเดือนตุลาคม สมาคมฟุตบอลประเทศไทยกำหนดวันแข่งขันไว้วันที่ 11 กับวันที่ 14 ครับ ในการเตะ มันจะอยู่ในช่วงเวลาที่ ตรงกับทางฟีฟ่าเขากำหนดให้เตะ International A Match ได้อีก 2 แมตช์ ผมหวังว่านะครับ อันดับโลกที่ดีที่สุดที่เราจะเจอคือซีเรียคือเขาอยู่อันดับที่ 93 ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่ 99นะยังไม่เป็นทางการนะ ถ้าเราสามารถเอาชนะซีเรียได้ซึ่งผมคิดว่าเรามีโอกาสเอาชนะได้ด้วยฟอร์มการเล่นนะ มีโอกาสนะเตะในบ้านเราด้วยเตะที่สงขลาเนี่ยสนามตินสูรานนท์เนี่ย ถ้าเราชนะซีเรียได้เราจะกระโดดมันไม่ยากหรอกครับ7แต้มได้แน่นอนครับเพราะว่าซีเรียเขา ranking อยู่เหนือเรา เมื่อกี้เราได้แค่ 4.5 แต้มเพราะว่าเราชนะเวียดนามซึ่งเวียดนามอยู่อันดับ ranking ที่ 115 นะ มันทำเขาต่ำกว่าเรามันทำให้เราได้แค่ 4.5 แต่ถ้าเมื่อกี้เราเจอรัสเซียได้ก็ มีโอกาสชนะถ้าชนะได้ก็ได้เรื่องแล้วครับเสียดายครับไม่ได้เจอรัสเซีย หลายๆคนเสียดายนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดือนตุลาคมเรามีโอกาสเจอซีเรียอันดับที่ 93 ของโลก และผมคิดว่านะทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยน่าจะเลือกทาจิกิสถานในอีกทีมหนึ่ง ในอีกแมตช์หนึ่งที่เราจะเก็บ ranking ฟีฟ่าเก็บกับทาจีนะครับทาจีก็อยู่อันดับที่ 102 อันดับล่างเราอันดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับที่ดีพอสมควร ถ้าเราทำได้ทั้ง2แมตช์เราจะเพิ่มคะแนนมาอีก10กว่าคะแนนแน่นอนครับ ผมคิดว่าเป็นไปได้เพราะว่านักเตะไทยในทัวร์นาเมนต์ คิงคัพที่จะถึงนี้นะ ผมเดาใจอิชิว่าน่าจะใช้ผู้เล่นทีมที่เราชนะเวียดนามนี่แหละ นะครับหลายๆตัวเลย เพราะว่าตอนนี้อย่างโจนาธานเข็มดีผมคิดว่าโอ้โหครับ ไม่มีทิฏฐิครับผมยกนิ้วให้เลย นะครับหลายๆคนเด่นเด่นทุกคนครับ พาทริกกุตาฟสันนี่ก็เด่น นะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ย ค่อนข้างจะสอบผ่านนะ หลายๆคนไวเดเชอร์เนี่ยก็โอเค นะครับ คือพูดง่ายๆว่าการเล่นครั้งนี้ไม่ผิดหวังนักเตะที่ขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะเยาวชนในสายตาของเวียดนามหรือชุดบีแล้วก็ตามแต่ถ้าสำหรับผมนี่ผมว่า เห็นอนาคต และยังต้องใช้เวลาในการปลุกปั้นอีกสักระยะหนึ่งในการลงแท็กติกนะครับ แท็กติกเนี่ยมันหมายถึงการเล่นร่วมกันในรูปแบบเกม ที่โค้ชเขาจะกำหนดเพื่อที่จะให้เกิดทรงฟุตบอลขึ้นมาเพื่อจะให้เกิดรูปแบบการเล่นที่ทรงประสิทธิภาพ ส่วนเทคนิคเนี่ยมันเป็นเรื่องการเล่นส่วนบุคคลครับ อันนี้เราต้องแยกให้ออกเทคนิคกับแท็กติกมันต้องไปด้วยกัน ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขามี speed บอลธรรมดาแล้วเขามา speed บอลในช่วงที่เขาจะทำประตูเนี่ยเขาเรียกว่าแท็กติก คือเขาเล่นร่วมกันด้วยความรวดเร็วในการทำประตู ส่วนเทคนิคเนี่ยมันเป็นเรื่องของ นักเตะคนนั้นเนี่ยจะหยอดบอลแม่นไหมจะพาสบอลดีไหม นะครับจะมีเซนส์ฟุตบอลในการเลี้ยงหลบหลีกคู่ต่อสู้ตัวกินตัวนะครับเลี้ยงกินตัว หรือจังหวะที่ทำสกอร์เนี่ยเฉียบขาดขนาดไหนนี่เขาเรียกว่าเทคนิคครับ ดังนั้นครับไอ้ตัวนี้มันต้องไปควบคู่กันตอนนี้ผมให้เลยครับเทคนิคเราใช้ได้ละ การพัฒนาเทคนิคมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของนักเตะแต่ละคน จะต้องรับผิดชอบตัวเองเหมือนอิชิย้ำตลอดว่าต้องพัฒนาเทคนิคตัวเองตลอด ส่วนแท็กติกเนี่ยผมหวังว่านะครับโค้ชอิชิจะเพิ่มเข้าไป ตอนนี้กองหลังเราเล่นดีแล้วต่อไปเนี่ย นะครับแนวรุกของเราจะต้องทำผลงานให้ได้ดีกว่านี้ แน่นอนครับเราอยู่นอกทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกก็จริงแต่โอกาสที่เราจะขึ้นไปอันดับที่ top สูง นะครับ70 60 50 มีอยู่เสมอครับ ถ้าตราบใดที่เรายังปราณีตในทัวร์นาเมนต์หรือนะครับแมตช์ที่เป็น International A Match เนี่ย ถ้าเราปราณีตตรงนี้นะครับผมคิดว่าไม่นานหรอกครับ และเราจะได้เห็นพัฒนาการดีๆของทีมชาติไทยแน่นอน การรวมตัวครั้งนี้นะครับผมคิดว่า King Cup เนี่ยอิชิถ้าผมเดาใจ เขาจะใช้ตัวผู้เล่นชุดนี้แหละครับ และเขาจะดึงสตาร์ดังกลับมายกตัวอย่างเช่นสุประโชคนะ น่าจะกลับมาแล้วก็ทางสุประชัยใจเด็ดมาแน่ครับ เพราะว่าสุประชัยไม่ได้มาครั้งนี้เพราะได้รับบาดเจ็บ สุประโชคเองก็ติดการแข่งขันที่ค่อนข้างจะซีเรียสกับซัปโปโรนะในช่วงเวลาที่ซัปโปโรเนี่ยกำลังเสี่ยงต่อการตกชั้น ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงเล่นกับอุราวะเรดไดมอนด์แต่มาครั้งนี้เอกนิษฐ์แสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเห็นได้ชัดครับ เพียงแต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยถ้าจับเอกนิษฐ์วางถูกที่ได้เรื่องเหมือนกัน นะครับ ดูก่อนว่า จะมีแผนยังไง อันนี้มันแล้วแต่แผนการเล่นและแท็กติกของอิชิที่ต้องการนะที่จะทำทีมต่อไป แล้วก็นักเตะอย่างโกอุ้มเนี่ยกลับมาแน่นอนครับ พี่เจพี่มุ้ยกลับมาครับ พี่ตัง มีโอกาสเรียกตัวกลับมา เพราะว่า ถ้วยคิงคัพถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยแห่งเกียรติยศของประเทศเรา แน่นอนครับ นักเตะทีมชาติไทยต้องเป็นชุดใหญ่ที่สุด ชุดดีที่สุด แต่นะครับหลายๆคน อาจจะผิดหวังก็ได้ อาจจะเห็นพี่ๆเหล่านี้นั่งสำรองก็ได้ นะครับ เรียกมาก็จริงอิชิอาจจะใช้ชุดใหม่นี้ โดยเสริมตัวผู้เล่นที่เป็นชุดพี่ๆเขาลงมาแค่นั้นเอง เพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่านะอิชิมองไปไกลแล้วครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องทวินช้างศึกช้างศึกคู่นะ ตอนนี้มันเกิดเป็นอย่างที่ผมพูดแล้วไหมครับ ที่ผมพูดไว้หลายคลิปแล้วมันจะมีทวินช้างศึกอ่ะ คือทีมชาติไทยมันจะมี2ทีมเลย แต่มันจะแยกไม่ขาดนะ มันจะคลุมเครือกันอยู่อย่างนี้แหละ เพื่อจะส่งทอดแท็กติกการเล่นวิธีการเล่นของโค้ชอิชิเนี่ย ส่งลงมายังอยู่23นะครับ แบบเนียนๆเลยส่งมาให้นิชิกายะเนี่ยโค้ชคนใหม่เพื่อนเขาอ่ะ นี่อิชิส่งลงมาแล้วครับ แต่อิชิยังไม่ได้ลงแท็กติกอะไรมาก ผมคิดว่านะนักเตะชุดนี้มีเทคนิคดีแล้วเนี่ยเรารอดูว่าอิชิจะใช้แผนการเล่นอย่างไรในช่วงคิงคัพเนี่ย ตรงนั้นจะน่าตื่นตาตื่นใจมาก แมตช์ที่เราจะเจอกับซีเรียและทาจิกิสถานในช่วงคิงคัพและเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นแมตช์ที่น่าดูมากในช่วงคิงคัพ นะครับ ถ้าผมมองแววอย่างนี้นะ ผมเดาไว้เลยนะ แม้กระทั่ง AFF ปลายปีนี้ ผมคิดว่าทีมชาติไทยมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล็งว่าเราอยากเป็นแชมป์ ไม่อยากเป็นก็ได้เป็นครับถ้าเตะแบบนี้นะ อินโดนีเซียถึงแม้ว่าที่ชุดใหญ่เขาโฟกัสกับเกี่ยวกับบอลโลกอยู่แล้วนะครับเขาคงส่งชุดอินโดนีเซียที่เป็นตัวผู้เล่นในชาติเขาส่วนมากมาตัวต่างชาติคงไม่เอามาหรอกครับ เพราะการเรียกตัวนักเตะต่างชาติมา คงจะยากหน่อย เพราะว่าเขาต้องเล่นอยู่เนเธอร์แลนด์นะ ในสโมสรของเขาเรียกมาบ่อยๆก็คงไม่ไหว เพราะว่าตอนนี้อิชิใช้งานนักเตะเนเธอร์แลนด์ลูกเสี้ยวลูกครึ่งเขาเยอะเหลือเกินครับในการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลก ถ้าจะเลือกมา AFF อีกเนี่ยก็คงไม่ไหว ถ้าอินโดนีเซียมาแบบชุดอินโดนีเซียจริงๆอ่ะมาเจอกับชุดไทยจริงๆของเราอ่ะ ผมคิดว่าไม่น่าเป็นปัญหานะสำหรับทีมชาติไทยโดยเฉพาะ ทีมที่จะมาลุย AFF ผมเดาว่าจะเป็นทีมชุดนี้แหละ ชุดที่เราเห็นนี่แหละ เป็นส่วนใหญ่ ผมคิดว่าเอาอยู่ทุกทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซีย เราไม่อยากได้แชมป์ผมคิดว่าเราจะเป็นแชมป์ครับ AFF ปีนี้ นะครับ แต่มันก็เป็นการแข่งขันที่สะสมกระดูกไป จะถามว่ามีประโยชน์ต่อการก้าวเดินไปสู่ระดับเอเชียไหมผมคิดว่าไม่นะ มีก็มีน้อย แต่การที่จะก้าวขึ้นระดับเอเชียอย่างถาวร และไปสู่ระดับโลกตามเป้าหมายทีมชาติไทยจริงๆเนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ที่เทคนิคการเล่นแล้วก็แทคติกการเล่นที่อิชิจะบรรจุลง และจะก้าวไปนะมันคล้ายๆว่า คาชิมะแอนเลอร์เนี่ยที่อิชิเคยคุมอ่ะ ต้องไปชิงแชมป์สโมสรโลกอ่ะ ต้องไปเจอทีมในเรอัลมาดริดอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้แผนการเล่นแบบนี้บรรจุลงไปเรื่อยๆให้กับนักเตะคือ มันจะต้องเป็นแท็กติกระดับโลกอ่ะหรือระดับเอเชียเท่านั้นครับสำหรับทีมชาติไทยตอนนี้ การใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยวันเมื่อคืนนี้เราเห็นความสามารถของน้องๆเราที่เป็นยังบัตรขึ้นมาเนี่ย ความสามารถทุกความสามารถที่เราปรากฏเห็นทั้งโจนาธานเข็มดีทั้งไวเดเชอร์ทั้ง กุตตาฟสัน นะครับ ชานรงค์อย่างนี้ฮะล้วนมาจากความสามารถที่เขาสั่งสมมาในเส้นทางการเป็นนักเตะอาชีพและสโมสรต่างๆที่เขาสังกัดไม่ว่าจะเป็นนาราขับชลบุรี FC ไม่ว่าจะเป็นราชบุรีนะครับ ทีมเหล่านี้ล้วนเป็นทีมมาตรฐานทั้งสิ้นนะครับทางดอลเลาะเองเนี่ยเขาก็ได้เทคนิคจาก ทาง อิชิมานานแล้วครับนักเตะหลักๆนะ อิชินะครับส่วนนิโคลัสมิเกลสันก็ได้มาจากต้นสังกัดเขาครับ แล้วก็สุพนัทเหมือนตาก็เช่นเดียวกันครับได้มาจากต้นสังกัดแล้วก็แท็กติกของอิชิก็อยู่ใน เต็มศักยภาพของนักเตะเหล่านี้อยู่แล้วเพราะเขาเล่นด้วยกันมาเกือบครึ่งปีแล้วครับกับอิชิ ดังนั้นนะครับ ถ้าระบบทีมของอิชิ มาบวกเข้ากับเทคนิคของน้องๆเหล่านี้นะที่ได้มาจากการค้าแข่งที่เป็นวัยหนุ่มวัยสดเนี่ยผมบอกไว้แล้วครับไม่ใช่เด็กครับ เราเรียกว่าน้องๆเด็กๆจริงอ่ะอายุ20เป็นต้น แต่เขาคือนักรบรับจ้างครับผมบอกไว้เลย นะครับเคี่ยวกรำศึกมาเยอะแล้วและอยู่ในสโมสรที่เข้มข้นทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอิชินะใช้แผนการเล่นหรือแท็กติกที่ดีกว่านี้ นะครับที่จริงแล้ว ผมพูดถึงเรื่อง คือหัวใจมันจริงๆมันอยู่ที่ speed บอลจริงๆครับ speed บอลและเทคนิคส่วนตัวเนี่ยเทคนิคปลายเท้า เทคนิคการเล่นเทคนิคการยิงนะเทคนิค ง่ายๆนี่แหละ basic basic นี่แหละแต่มันจะเป็นคลาสระดับโลกอะที่ญี่ปุ่นเขาเล่นนะ แล้วก็จังหวะนะ timing ต่างๆ ช่วงจังหวะเร่งจังหวะผ่อนจังหวะเร่งจังหวะผ่อนเขามีจังหวะของเขานะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับญี่ปุ่นนะ ท่านดูดีๆนะผมนั่งดูผมนั่งดูตรงนี้นะตรงนี้แหละครับคือเคล็ดลับขึ้นสู่ระดับเอเชียระดับโลกมันต้องมีจังหวะนี้ไม่ใช่ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวนะ เขาเล่นตามแท็กติกของระดับฟุตบอลเขาจริงๆ ตรงนี้ผมอยากเห็นในทีมชาติไทย แต่ถ้าจะเล่นในระบบที่ใช้ timing หรือการบุกไปข้างหน้าที่เป็นจังหวะช่วงเวลา speed บอลเนี่ยเร็วช้าเร็วช้าเนี่ย ในการ speed เข้าไปทำประตูอย่างรวดเร็วอย่างคู่ต่อสู้ตั้งหลักไม่ทันเนี่ย มันต้องอาศัยเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของนักเตะตรงนี้แหละครับนักเตะเราจะต้องพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ตอนนี้ถือว่าผมคิดว่าเราเหนือกว่าชาติในอาเซียนแล้วนะ แต่มันยังไม่ดีพอที่จะ ไปต่อกรกับทีมชั้นนำอย่างเกาหลีญี่ปุ่นยังไม่ดีพอครับเจออุซเบกิสถานก็อาจจะแพ้ นะครับเราอาจจะพอ จะสู้ได้สูสีนะกับทีมอย่างโอมานทีมอย่างซาอุดิอาระเบียก็พอได้ นะครับแต่ถ้าจะเอาชนะเขาเนี่ยคงยากถ้าเกิดเราไม่เพิ่มระดับเทคนิคฝีเท้าเรามากกว่านี้และแท็กติกต้องเฉียบคม ผมเชื่อนะครับว่าเราทำได้ ตรงนี้ผมพูดไปเนี่ยผมคิดว่าจะมีคนเข้าใจไม่กี่คนหรอกครับ แต่แน่นอนแน่นอนครับท่านรอดูต่อไปแล้วกันใจเย็นๆนะครับแล้วก็ท่านไหนที่ไม่รักทีมชาติไทยก็ไม่ต้องพูดออกมาครับ มันเป็นมลพิษครับมันไม่ดีเลย ตอนนี้เราไม่ได้พูดกันเล่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียจริงๆและเรากำลังจะก้าวไปจริงๆ ท่านจะนิยมชมชอบทีมไหนก็แล้วแต่ก็อยู่ในใจท่านนะครับ แต่ช่องนี้เนี่ยขอให้กำลังใจช้างศึก และสิ่งที่ผมพูดตอนนี้ผมไม่ได้โมเมนะ ผมไม่ได้โมเมถ้าคนดูฟุตบอลเป็นจะรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยก้าวย่างสำคัญของช้างศึกต้องการการประคับประคองและให้กำลังใจอย่างมาก นะครับและฟุตบอลเราไม่ใช่ฟุตบอลในระดับที่ต่ำเลย รอดูก็แล้วกันว่าระดับแท้จริงของเราอยู่ที่อันดับ top 50 จะเป็นจริงหรือไม่ ระดับฟุตบอลเราอยู่ระดับเดียวกันกับโอมานกับกาตาร์ครับ ระดับเดียวกันกับจอร์แดนครับ ฟุตบอลเราอยู่ระดับเดียวกันกับอุซเบกิสถานครับผมบอกแค่นั้นแหละ รอวันที่มันจะพร้อมรอวันที่มันจะสุกงอมที่สุดเท่านั้นเองตอนนี้น้องๆเราเนี่ยเริ่มฉายแววขึ้นมาที่จะขึ้นสู่ระดับที่ควรจะเป็นแล้วครับ เรามาร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์แรก นะครับวันที่ 11 วันที่ 14 ตุลาคม เราจะเก็บ ranking ฟีฟ่าอีกครั้งหนึ่ง กับทีมชาติจอร์แดนทีมชาติทาจิกิสถานและทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ รอให้กำลังใจนะครับส่งกำลังใจให้ช้างศึกเต็มที่ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์